ประหยัดเงินเปลี่ยนเครื่อง สามแสน ประหยัดเงินเปลี่ยนเกียร์ สองแสน ต้องซ่อมแบบนี้ต้องซ่อมก่อนเสียแบบนี้ท่านผู้ชม และวันนี้ WIN CARS จะมาดูตัวอย่างนะ วันนี้รถเบนซ์ coupe e สอง ห้า ศูนย์ cdi Coupe ปี สองพันสิบ รหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด คันนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ โอ เอ็ม หกห้าหนึ่ง เป็น สี่ สูบแถวเรียง สองร้อยสี่ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร ที่มาพร้อมกับความประหยัดน้ำมันเกือบๆ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นหกพัน ท่านผู้ชมเหลือเชื่อว่าจะมีรถที่ใช้งานน้อยมาก แต่ อายุมันได้ ซึ่งต้อง service ซ่อมก่อนเสีย โดยเฉพาะในส่วนของการรั่วซึมของน้ำมันเครื่อง หรือว่าปั๊มน้ำหม้อน้ำทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง ซึ่ง เนี่ยเราได้เสนอราคาลูกค้าแล้วลูกค้าก็อนุมัติมาแล้วครับท่านผู้ชมเราจะมาเริ่มจากรายการแรกกันนะครับ นั่นก็คือส่วนของ ออยเครื่องเนี่ย ตากล้องครับออยเครื่อง ตัวนี้ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ต่อมาก็เป็นออยเกียร์เนี่ยครับออยเกียร์จะอยู่ในชุดหม้อน้ำเลย ก็คือยังไม่แยกตามปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ยังไม่แยก ถ้าเป็นปี สอง สองพันสิบสอง จะแยกแล้ว ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ต่อมาก็เป็นฐานกรองโซล่า นี่ครับตัวนี้ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ต่อมาก็เป็นน้ำมันเครื่อง กับน้ำมันเครื่องใช้ เจ็ด ลิตร เอ็ม บี สอง เก้าจุดห้า ลิตรละ หกร้อยห้าสิบ รวมเป็น สี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาท ต่อมาก็เป็นน้ำมันเกียร์ใช้ แปด ลิตร ลิตรละ เจ็ดร้อยห้าสิบ อยู่ที่ประมาณ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท ต่อมาก็เป็นกรองเกียร์ เนี่ยท่านผู้ชม กรองเกียร์ตัวนี้นะ ก็เปลี่ยนทุกครั้ง หนึ่งตัวก็ สามพันสามร้อยห้าสิบ บาท ต่อมาก็เป็นยางอ่างเกียร์ ตัวดำๆนี้นะ ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ต่อมาก็เป็นน้ำมันเฟืองท้าย ครับใช้ประมาณ สอง ลิตร ก็อยู่ที่ สองพัน บาท ต่อมาก็เป็นท่อน้ำออยเครื่อง ตัวนี้ก็ แตกรั่วซึมกันเยอะเช่นเดียวกัน ท่อน้ำออยเครื่อง หนึ่ง เส้นก็อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ต่อมาก็เป็นที่ปัดน้ำฝน เป็นของบอส ตัวนี้ก็ หนึ่งคู่ก็คือ สอง ตัว ตัวละ พันสองร้อย ก็ สองพันสี่ร้อย บาท แล้วก็ในส่วนของค่าแรงประมาณ สี่พัน บาทท่านผู้ชม ทั้งหมด ก็จะใช้ค่าใช้จ่ายประมาณ หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท ก็ตีกลมๆประมาณสักเกือบเกือบ เจ็ดหมื่น ท่านผู้ชม ก็ถือว่า เฉลี่ยโลละประมาณ หนึ่ง บาท อย่างที่ผมเคยทำให้ดูไม่ว่าจะเป็น E-Class C-Class หรือแม้กระทั่ง จี แอล อี เนี่ยก็มีค่าเฉลี่ยในการ service เนี่ยประมาณโลละ หนึ่ง บาท และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้รุ่นนี้อยู่เนี่ยไม่อยากเครื่องเสียเกียร์พัง มันจะต้องทำอย่างที่ผมบอก เพราะการซ่อมก่อนเสียนั้นจะทำให้คุณสามารถที่จะใช้รถได้อีกนับแสนกิโลเมตรเลยทีเดียว ซึ่งมันใช้เงินเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้น และถ้าหากว่าคนไหนที่ service มาแล้ว ส่วนไหนที่ service แล้วเนี่ยคุณก็ไม่ต้องจ่ายก็ถือว่าเป็นการประหยัด และอะไรที่เราเปลี่ยนให้ในส่วนของ เบนซ์ วี ไอ พี เนี่ยก็จะมีการการันตี หนึ่ง ปี ซึ่งจะช่วยทำให้คุณนั้นมีความสบายใจมากขึ้นสำหรับท่านใดที่ต้องการ service หรือว่าขอคำแนะนำคำปรึกษา สามารถที่จะขอคำปรึกษาได้ฟรี